ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่เซลลูลอยด์กันต่อ และนี่คือช่วงเซลลูลอยด์ Pick กับการพาท่านไปตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆที่อยู่ในกระแสสนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ แคนครับ พอพูดถึงเรื่องราวของ The Lord of the Rings The War of the Rohirrim นั้น
อืม
เขาบอกว่าแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยมันมีความหนักใจมาก
ครับ
เพราะพอมันเป็นแอนิเมชันมันมีวิธีคิด 2 อย่าง เดินเส้นตรงในสไตล์ฮอลลีวูดหรือแปลงสภาพเป็นแอนิเมะซึ่งมันท้าทายคนดูมาก
ครับ
เพราะ mindset หรือวิธีคิดของผู้บริโภคหรือแฟน Lord of the Rings จะคิดเสมอว่าทั้งหมดที่ดูอ่ะ 3ตอนในอดีต
เออ ครับ
3 ตอนของ Hobbit มันยิ่งใหญ่มากอ่ะ
ถูกต้อง
ซึ่งมันทำให้คนบางทีเนี่ยอ้าวอยู่ๆมาเป็นเขาเลือกสายแอนิเมะ
อา
พอเลือกสายแอนิเมะนี่แหละเรื่องใหญ่จะหาผู้กำกับยังไง
ครับ คือต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยพอเป็นอนิเมะเนี่ยนะครับทีมในการทำคอมพิวเตอร์กราฟิกหรือว่าทีม CG ต่างๆเนี่ยก็เป็นทีมเดียวกับตอนปีเตอร์แจ็กสันนี่แหละ แต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการหนักๆมากๆคือเขาไม่ต้องการให้ภาพยนตร์เรื่องนี้คือเอาเวอร์ชันของปีเตอร์แจ็กสันมาเปลี่ยนเป็นอนิเมะเขาต้องการให้มีลายเส้นของตัวเอง
อ๋อ โอ้ เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้รับเลือกนั้นแน่นอนครับต้องมาจากสายอนิเมะและมาจากแดนอาทิตย์อุทัยครับ
ครับ ครับผม
เขาคือเคนจิคามิยามะนั่นเองซึ่งเขาเอาสไตล์การทำอนิเมะของเขาโดยการได้แรงบันดาลใจจาก2บรมครูดังนี้คนแรกคืออาจารย์ฮายโยมิยาสกิ
ครับ
จากสตูดิโอจิบลิ
อา
และคนที่2ก็คือเป็นบรมครูด้านสาย live action นั่นคือสุดยอดผู้กำกับนั่นก็คือท่านอาจารย์อากิระคุโรซาวะนั่นเองครับ
ครับวันนี้ครับเรามีเบื้องหลังของภาพยนตร์เรื่องนี้มาฝากกันนะครับติดตามกันเลยในช่วง Celluloid Pick สนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ
ช่วงเซลลูลอยด์ Pick สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
ロード・オブ・ザ・リングをアニメーションで映画にしようっていう話があった時に、最初に思ったのは、この3部作の大ファンでもあったので、実写映画でトルキンの世界をどうやったら描けるかっていう。
What does Mordor want with rings?
Even though it's only a page and a half in the appendices, I've always loved the story of Helm's Deep and Helm Hammerhand. I felt it would mesh well with the great Japanese filmmaker, Kenji Kamiyama.
Draw your weapons!
In a lot of anime, emotions are heightened.
Fire!
It lends itself to the operatic nature of Tolkien's primal storytelling.
War of the Rohirrim is a Sakuga hand-drawn animated film.
手書きのアニメーションを一般の観客が見たときに、こう無意識に感じる凄さなんですよね。
You know nothing of war.
I pledge to fight for my king.
You get the sense of the light and dark. You have all these landscapes and characters that look so beautiful.
Seeing how the worlds of anime and Middle-earth are married and fused. That's what makes this a totally new experience.
It tore them apart with his bare hands. Who did? Helm Hammerhand.
I honestly can't wait for Lord of the Rings fans to see the work that Kenji Kamiyama has done on this film. You're going to go, whoa, I didn't expect to feel this, but that's what anime can do.
ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมสนุกกับรายการเซลลูลอยด์เพื่อชิงกระเป๋าผ้าจากภาพยนตร์เรื่อง The Lord of the Rings: The War of the Rohirrim จำนวน 2 รางวัล เพียงตอบคำถามว่าไกอาไวส์ผู้ให้เสียงพากย์เป็นเฮราผู้กล้าหาญและซื่อสัตย์ใน The Lord of the Rings: The War of the Rohirrim เคยแสดงภาพยนตร์แนวผจญภัยเรื่อง A Walk in the Woods ปี 2015 ร่วมกับนักแสดงระดับตำนานฮอลลีวูดคนใดบ้าง ดังตัวเลือกต่อไปนี้ A. Paul Newman และ Robert Redford B. Nick Nolte และ George Clooney C. Robert Redford และ Nick Nolte D. Robert Redford และ George Clooney คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกด้วยการกดไลค์เพจรายการ และตอบคำถามพร้อมระบุชื่อนามสกุลต่อท้ายที่ช่องคอมเมนต์รูปกิจกรรมนี้ทาง Facebook Celluloid ตั้งแต่วันนี้ถึงวันอังคารที่ 17 ธันวาคม 2567 สำหรับผู้ที่ตอบถูก 2 ท่านเท่านั้นจะได้รับของรางวัลสุดพิเศษนี้ ทางรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีทาง Facebook Celluloid วันพุธที่ 18 ธันวาคม 2567 ครับ
ช่วง Celluloid Quote ก่อนจากกันวันนี้เรามีวลีเด็ดๆจากภาพยนตร์เรื่อง Man of Steel ซึ่งฉายในปี 2013 มาฝากดังนี้นะครับ People are afraid of what they don't understand.
ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆนะครับว่าคนเรามักจะกลัวสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจ
หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชม ทั้งหมดนี้เป็น 30 นาทีแห่งสาระความรู้กับผมมิทรานและคุณแคนอติรุจนะครับที่ครบทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงในรายการเซลลูลอยด์กับเราทุกสุดสัปดาห์นะครับ
ครับ ซึ่งท่านไหนที่พลาดชมรายการไปนะครับ สามารถดูย้อนหลังกันได้ที่ทาง YouTube Channel Celluloid TV Show นะครับ หรือว่าเข้าไปพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage ของเราครับ Celluloid รวมถึงเรามีทั้ง X และทาง Instagram นะครับ Celluloid TV Show ยังไงฝากกดติดตามกันด้วยครับ
วันนี้ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆ
นี่ครับ
แบบนี้นะครับ Enigma The Shadow Screen ณโรงภาพยนตร์ Paragon Cineplex ในศูนย์การค้าสยาม Paragon นะครับ วันนี้ขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรของเราทั้งคู่จากทาง Giordano ครับ
ครับ
ขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามกับเรานะครับ ห้ามพลาดทุกประการนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านพักผ่อนอย่างมีความสุข วันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ